สวัสดีจ้า มากินข้าว อุ้ย <laughs> ข้าวกะลาบ มาพี่น้องมา บักสมอ คือเก่าละจ้ะ
สวัสดีครับพี่น้องมา
มาเด้อมาเด้อ
อู้เขาหอนหอนหนึ่งไม่ไหม หนึ่งไม่ไหมหนึ่งไม่ไหม ลาบตับ ผาดเขาหอนคัก
ผักหลายค่ะ
อืม อู้ หอนคัก มา พวกนะพัก
อือฮึ หั่น
หอนเนาะ คุยกับลาบพี่น้อง ลาบงัว อืม
มันจะกินผักได้ดีสิ
ผักเพียว อืม เอากระถินยอดกระถินวัน เนื้อบาปแซ่บเลย จอดรถเก็บเอาข้างๆ บ้าเขาห้อนสาใจครับ จะเฝ้ากัดบ่พริก
ว่าเขาห่อนๆอยู่
อืมตับเนี่ยตับ อืม ส่วนลวดเนี่ย กินลาบส่วนลวดจ้ะ
กินกับอันนั้นเนาะนี่เนาะ
หืม
เนี่ยอันนี้ยังอะ หอยนางรม
เตี้ย
เนี่ยเนี่ยปลากระถินไหม
แม่นบ่ เออแม่น อ้วนรั่วอยู่เต็มข้างทาง อืม ว่านะ
เห็นเศรษฐีเก็บผักกระถินบ่เนาะ เพิ่นเก็บไปกินกับลาบคือกัน เพิ่นก็ยังกินง่ายๆ
หึ โอ้ยคนรวยหรือเขาบ่นั่นหรอก พักข้างข้างเขาเก็บเอา
อืม
เขาคิดอยากเนาะ
เราหักเอาหักเอาโลด
<laughs> อืม แซ่บ อยากกินผักกัน ผักขายสด ข่อยแห้งบ่มักผักอยู่ คือลาบมันหกสิบบาทได้หนิแม่เนาะ ยายเห็นกับปลา ลาบตับ มันมีตับข่อยบ่ซื้อ บ่คือยังไผได้ข่อย ข่อยเครียดให้เมียข่อยข่อยย่างมาจากตลาด เชื่อบ่ เมียข่อยโทรหา ย่างลักหนีมาเลย
เฒ่าแล้วยังบ่เจียมสังขาร
อืมนกไม่กินข้าว ไปย่างหนีมาเลยเด้อข่อย นักเลงเนาะ อืม
จังหยัง
อืมถึงนก
จังฟ้าบ่
อืม เมียข่อยขี่รถหา บ่เห็นโทรศัพท์บ่รับ ย่าง
บ่ข้อยว่าสิถามว่า ข้อยท่าอยู่บ้านเด้อข้อยว่าสิว่าจั่งซี้นะ
ย่างมาเลยตลาด เขาเจ้าถามว่าคือได้ย่างออกกำลังกายเหรอ ย่างออกกำลังกายมั้ง
น้ำมาแล้วพ่อ
อืมแซ่บ
อุ้ยขอโทษจ้ะพี่น้องจ๋า
ต้องเรียกกระตดนะพี่น้อง
เออบ่เคยตดในพาข้าวเด้อ
ต้องเรียกกระตด
บ่เคยตดในพาข้าว
ตด
ตอนไหน
ตดแล้วไปตัดออก
เอ้ยเว้าบาปข้อยเนาะ อืม ขายหน้าเมียคัก
<coughs> ต้องเรียกกระตด
เจ้า
<coughs> งำนอนเงื่อน
ยามนอนตดอยู่
ตดแล้วคนอื่นดมนี่เนี่ยได้ให้เลย แม่ตดเลย อืมครับ
เปิดหน้าบ้านก่อนเด้อเฮ้ย
อืมไปแล้ว
ข่อยอยู่หน้าบ้านเด้อ เจ้าเอาผักใส่นี่ให้ข่อยแหน่เด้อ
อืม
ข่อยเฮ็ด นี่ข่อยก่อน
ครับ เพิ่นไปตากปลา ตากปลาตากเนื้อ เจ้าหน่อยสิไปเอาปลาร้า ตัวปลาแดก ตัวหม้อ อืมชิมชิมเป็นแบบนึกเกิด อืมครับ เมื่อได้ยากก็บ่ได้เฮ็ดกับข้าวพี่น้อง ซื้อเอาซื้อลาบซื้อก้อยก็แล้วก็แล้ว บ่ค่อยอิ่ม อิ่มคือจั่งแพรวาเอี่ยมล่ะ กำลังสิเอาเข้าปาก คำข้าวยำบ่ทันหมด ไปก่อนครับสวัสดีครับ อิ่ม